นี่นะครับก็กำลังทอดไก่อยู่นะครับ คิดว่าน่าจะไม่เผ็ดพอครับ
ไก่ทอดอ่อม
Yeah.
อ่อมผักรวม
Yeah. สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m ออสซี่ ด้วยนะ วันนี้นะครับก็อยู่หน้าครัวอีกแล้ว
สวัสดีครับสบายดีไหม
พอดีผมมีอ่อมหน่อไม้รวมครับของเนี่ย พอดีผมโพสต์ไปตั้งน่าจะประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเนาะพอดียังไม่เคยทำสักทีนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็จะมีไก่ทอดด้วย เราจะเอาไก่มาชุบนะครับ ชุบแป้งทอด เป็นอันนี้เป็น bread crumb เนาะนี่ก็หมักแล้ว นี่นะครับ
Things that we don't know what to do with.
นี่นะครับ ก็ผมมีไก่อยู่สามชิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นน่องไก่ ไอ้เป็นสะโพกไก่หรือเปล่าเนี่ย chicken thigh นี่นะครับ ถ้าไม่พอเราก็ทำอย่างนี้เอาโรยนะครับ แล้วก็กดกดกดไก่ชุบเกล็ดขนมปังของเรา นี่ครับ เป็นอย่างนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทอดไก่กันเนาะ ว้าว อุ้ยเหลืองกรอบมากเลยอ่ะ พอดีผมทอดสามชิ้นไงครับ มันก็เลยแบบว่าแน่นๆนิดนึง นี่นะครับก็กำลังทอดไก่อยู่นะครับ คิดว่าน่าจะไม่เผ็ดพอครับ น้ำตาลนิดนึงเนาะ พอดีไม่ข้าวคั่วใส่ไปประมาณสักสองช้อน นี่นะครับ ชีลาวต้นหอมผักชีนะครับ อร่อยน่ากินแน่นอนครับ หอมมากๆเลยตอนนี้ นี่ครับ ว้าว แกงอ่อมของเรานะครับ นี่ครับ อร่อยน่ากินเลยครับ สีสัน อุ้ยน่ากินมากๆเลยครับเนี่ย สับไก่กันเนาะ นี่นะครับ ไก่ทอด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะ
ไก่ทอด om.
อ่อม
Just om.
no What you want to try first? แกงอ่อมไหม
I suppose I have to try it.
ซุป Yeah. You have this many times though.
Have I?
Yeah.
I don't remember having this. Okay, there we go.
Thank you. มาครับมากินข้าวด้วยกันวันนี้เนาะทำอาหารสองอย่างพอดี I say we do a lot because มีไก่เหลือ I say we have chicken left a lot, so we have to doing something.
Oh, yeah.
เราซื้อมาเป็นกิโลไงครับ หลายวันแล้วไงก็เลยแบบว่า ทอดแล้วกันง่ายดี
Fried chicken. What do I put on the fried chicken?
You want sweet chili first?
Mm.
แกงอ่อมนะครับ It's different, yeah.
It's different.
แตกต่างนะครับ
It's okay.
อืม
A lot of bamboo.
Oh, you going to be panda. You say last time.
Yes, they eat bamboo.
ใช่ <laughs> เดวิดว่าจะเป็นแพนด้าแล้ว
I might turn into a panda. Let me try this fried chicken. I think that might be. Mm, that's good.
ไก่ทอด ไก่ชุบแป้งทอดนะครับ มาครับ
I know it's not so healthy as the vegetables, but it's my favourite.
มิสวานไก่ทอดยะ
Mm.
<laughs> เดวิดชอบไก่ทอด นะครับก็ ผมใช้แป้งที่เป็นแป้งญี่ปุ่นนะทอด อืม พอดีเพื่อนโทรมาเมื่อกี้ครับ I say right now if about five minutes ago friend call us. พอดีเราจะไปเจอกันนะครับ ไปร้านอาหารไทย yeah เป็นร้านประจำนะครับ ก็ แต่เพื่อนผมอะเพื่อนเบนชอบร้านไทย ร้านที่ผมไปกินอะร้านที่เดวิดกินไอ้อ่า tamarind prawn.
Tamarind prawns.
อืม
Don't know we'll have those tomorrow. We might.
No, I say the restaurant, the tamarind prawn restaurant.
Oh yes,
เป็นร้าน
I eat the tamarind prawns.
ใช่ เป็นร้านเดิมนะครับ อืม
Chicken is very good.
อร่อย I think this is different. If you never have this before ถ้าฝรั่งไม่เคยกินแกงอ่อมเนี่ยคือแบบเขาจะไม่ชอบเลยนะ Yeah, it's different taste.
The bamboo and the dill.
Very strong smell, strong though.
Mm.
Yeah กลิ่นแรงครับ ซื้อมาตั้งสี่ห้าเดือนไม่ได้กินสักที ไง
That jar was good until next year. It was fine.
But it's not really spicy though, no? It's just like um what's it called? <laughs> Stop it. มาครับ อืม
Okay, more chicken for me. I
อืม อร่อย กินหมดก็ไปกินตอนเช้าแทนแล้วกันนะครับ วันนี้แดดดีมากๆเลยนะครับวันนี้ Sunny today.
It's a very nice autumn day.
Yeah, today is one of the ไม่รู้สิคืออากาศเย็นๆแต่แบบแดดแดดดีอะเราไปวิ่งเนาะไปวิ่งก็ ก็โอเคครับ Let me have some.
You have some.
อร่อยจริงๆนะ ก็คือนานๆแล้วผมจะทำอ่อมอะแต่เนี่ยเป็นอ่อมสำเร็จไง ผมไม่เคยทำสักที <laughs> แต่ผมใส่ปลาร้าไปด้วยนะ แล้วก็ผักชีลาวอะครับ Some little bit, one spoon or you think?
No, I think I'm good. Thank you.
Okay. You pass.
I'll have a bit of, there's some zucchini in there, which I like the zucchini.
Yeah, it's zucchini ใช่
Um, there's not much zucchini though. Okay.
Yeah, zucchini.
Give it a mushroom. Is that mushroom?
Yes, it's a what's it called?
Oyster mushroom.
Oyster mushroom.
Oh, there's zucchini.
Yes.
Okay, good.
อืม
Oh.
อร่อยอะ
So do you like this om? Gang om, not gang om, whatever it's called.
I think I make myself better.
Mm.
I prefer myself. At least I have the chicken in there or
Mm.
pork.
Mm.
It's not too much bamboo lah. This is a big chunk of bamboo. You think?
I will be a panda bear tomorrow.
<laughs> You have like this. <laughs> Eat the กินหน่อไม้เยอะ ไง
I don't understand why panda bears like it so much, bamboo.
I know why.
They'd be much better with eating fried chicken.
Okay, if that's your breakfast tomorrow.
เนี่ยเหลืออยู่ครึ่งชิ้นนะครับ I think we'll have half. I think more than half เลย
I think that's enough
อืม
for me. And the gang gang om, gang om.
It's okay to try.
It's okay to try.
Yeah. ก็
I don't think I loved it last time we did it.
Last time you liked it.
Oh, with the chicken, maybe it was better when you made it.
Yeah. With the
I think the flavour's a bit strong of the
This one is very strong.
things in the jar.
ใช่ ในขวดนี่คือกลิ่นแรงมากเลยครับ ฝรั่งเนาะฝรั่งเขาไม่ค่อยไม่เท่าไหร่ แต่ at least you try.
I tried.
ใช่ เดวิดก็ลองนะครับ
But it was okay.
ลองพอดีมีอยู่ขวดหนึ่งซื้อมา สามสี่ เดือนแล้วเนาะก็เลยไม่รู้ทำอะไรดีนะครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง m ออสซี่ นะ เดี๋ยวเราเจอกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
We should get away from here.